สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำให้เคยครับ เป็นพระตรีกายรุ่งเรืองเป็นเศรษฐีนะครับ รุ่นยกช่อฟ้านะครับ ของหลวงปู่จันทร์นะครับ วัดซับน้อย <coughs> สามัคคี <coughs> นะครับ เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับ สวยสดงดงามนะครับ สร้างน้อยนะครับ ผมเหล็กน้ำพีนะครับ เป็นองค์นำฤกษ์นะครับนำฤกษ์นะครับ แล้วก็สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับหลวงปู่จันทร์เสกนะครับผม ตอนนี้สองพันห้าร้อยหกสิบห้าผ่านไปแล้วห้าปีนะครับผม หลวงปู่จันทร์ท่านก็เป็นพระเกจิชื่อดังพระเกจิศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นศิษย์วิทยาคมสายหลวงพ่อทบชนแดนนะครับผม แล้วก็เป็นศิษย์ของอาจารย์วุ่น อาจารย์วุ่นนะครับ อาจารย์วุ่นก็เป็นพี่ชายซึ่งเป็นศิษย์สายทางฝั่งของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า แล้วก็หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับ ข้างหน้าจะมีนะครับ รอยเจิม แป้งเจิมของหลวงปู่จันทร์ ข้างหลังก็จะมีเกศาจีวรหลวงปู่จันทร์นะครับ แล้วก็ชานหมากองค์นี้สวยมากนะครับ หมายเลขสองนะครับ องค์นี้หมายเลขสองตรงนี้จริงเป็นชุดนะครับ แต่ว่าร้านเอามาแบ่งให้เช่าบูชาจะได้ราคาไม่ไม่สูงเกินไปนะครับ ชุดนะครับ องค์อื่นก็จะประกอบด้วยพระขุนแผนนะครับ เจ้าชู้พายตำลึงพระโพธิบัลลังก์นะครับ แล้วก็พระอู่ทองทองช้างนะครับ นี่ก็มาแบ่งเป็นองค์ๆไปก็จะราคาไม่หนัก แล้วก็ท่านใดสนใจเป็นองค์ก็จะเช่าบูชาเป็นองค์ได้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ